อุ๊ย ด่านนี้มีเวที เจอกันค่ะ
เนาะ
แล้วเราจะไปร้อง
ไปประกวดร้องเพลง
<laughs> เราจะไปเป็นไมค์ปลดหนี้
ยอมไม่ปลดหนี้
งง คือด้วยความที่เราไปเรียนที่ ต่างประเทศมาแบบ เราก็จะสามารถร้องเพลงได้ทุกภาษาบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นภาษาคนภาษาสัตว์ภาษาเอเลี่ยน บอกเลยว่า
คนที่โดนไล่คือคนที่สวยที่สุดในโลก
งง คือ
ไปวิ่งสายฮันก่อน
เดี๋ยว แต่ใครล้มเร็ว เป็นลิง
งง
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่ราคาถูกเครดิตดี เติมไว น่าเชื่อถือเราขอแนะนำ Top Up Shop ร้านเติมเกม IDENTITY V ซึ่งทางร้านจะมีระบบเติม 2 แบบนะคะ นั่นก็คือเติมแล้วได้กระดุมเลย และแบบ Pre-order ค่ะ ซึ่ง Pre-order นะคะก็จะรอประมาณ 1-3 วันค่ะ แต่ราคาจะถูกกว่าแบบเติมกระดุมเข้าทันทีแน่นอน เหมาะสำหรับคนที่อยากได้กระดุมมาดองคุ้มๆและไม่รีบใช้นะคะ แบบว่าเราเปิดตัวที่ชอบกันอะไรอย่างนี้เนาะแล้วแบบว่าอยากได้กระดุมเยอะๆราคาถูกๆก็ สามารถเติมแบบ Pre-order ได้ นอกจากนั้นยังไม่พอ หากใครไปเติมกับทางร้านนี้นะคะ แล้วบอกว่ามาจากช่องลิงCHOPXENGของเราเนี่ย ก็จะได้ส่วนลดอีกนะคะ จะหาแบบนี้ได้ที่ไหนอีก หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะ ร้านนี้ดีมีโปรมากมายให้เลือกอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนะคะ สามารถไปกดเข้าได้เลย
อุ๊ยเกิดสะพาน
โอ้ยเกิดสอง
ว้ายเกิดในเต็นท์ค่ะมาเร็วอุ้ยห้องวีเต็นท์ด้วย
งง มาเร็วคือ เดี๋ยวดูก่อนฮันเตอร์อยู่ไหน
มาตายกันที่ห้องวีเต็นท์
อุ๊ยฮันไปเต็นท์เกอิชา เกอิชา
อีกแล้วมึงกี่ชายอีกแล้วกูโดนอีกแล้วเนี่ย
เข้าเต็นท์
ไหมคุณ
มึงกูโดนอีกแล้วมึงกูโดนอีกแล้ว
เต็นท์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 
กูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว
งง วาย คุณหมอวันวานของเรา อุ๊ย เดี๋ยวพี่บองให้ค่ะน้อง พี่มาแล้วค่ะ
มายังอีแก่
นักงง นักร้องนานาชาติมาแล้วค่ะ <laughs> เดบุนนาอันนะเอ็นนซิติน ตินตินตินตะว้าย
ช่วย
ว้าย โอเค โอเค
มึงบล็อกกูสิกูจะตาย
<laughs> อุ๊ยมันวิ่ง คือหนูก็ยืนบล็อกอยู่ ยืนบล็อกแบบหลอกๆ คิดว่าเราจะตายคู่หรือไม่
ไม่เหลือ
เห็นแฟนฉันไหมโอ้ยไม่โดนจ้าเห็นแฟนฉันไหมผู้ชายที่หน้า
งง
ตาเหมือนเธอว้ายแล้วเอาขึ้นมาคือ ไม่ดิ้นเลยปะคนนั้นอะไม่ดิ้นเลยปะ
เออ โอ้ไม่มีดิ้นไว้
งงมาก
แน่จริงมึงก็พากูลงห้องวีดิกูหลุดเลย
<laughs> ที่เธอนั้นเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักชิมีชิมี มาซี่มาซี่
จีดอกช่วยด้วย
<laughs> และที่เธอมาใกล้ๆจะคิดอะไรชิมีชิมีกลับมาแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้ยลิขสิทธิ์เข้าปะคือร้องฉ่ำขนาดนี้ลิขสิทธิ์เข้าละ
ไป
โอ้ยพี่มาบล็อกแล้วค่ะน้องพี่มองหน้าอยู่พี่มองหน้าอยู่พี่มองหน้าแนทอยู่อย่ามองหน้าแนทน้อง
กูก็ไป เออ
เออ เออ เออ อ้าวจบ
วีเสร็จแล้วตัวใครตัวมันส่วนดอน
<laughs> โคตรโยนอ่ะ อุ๊ยให้ต้องการคนบล็อกไหมคะต้องการคนบล็อกไหมคะพี่จะปั่นไฟ
มันดัก
วะ
แล้วมาโดนกูอีกอ่ะ
<laughs> วาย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  มันเป็นแผนมันเป็นแผน ฟูจิอยากฟังเพลงประเทศอะไรฟูจิ
โรงเรียนไม่เจ็บ
อยากฟังเพลงประเทศอะไร
ประเทศ
ขอเม็กซิโกได้ปะ
งง เดี๋ยวร้องเพลงภาษาจีนให้ฟัง
ไม่ได้เป็น มันไปมันไป
เดี๋ยวร้องเพลงภาษาจีนให้ฟัง แต่ว่าต้องโดนตีก่อน โอเค Super Idol the show no no be the ten na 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 ni na no na na do yong ye โอ้ยโอเค
โอเคอะไรกู ว่ากู
ดันจูนจูนจู วะบิงติด <laughs> บิงติด แป๊บนึง
Drink it.
ไป
โอ้ยแล้วมันตีฉันคือ
แล้ว
แล้วหนูทำอะไรพี่ยัง
มันไปแล้วมันแล้วมันไปแล้วมันแล้วมัน
เฮ้ย โอเค โอเค พีเดี๋ยวก็ขิดหรอก
โอ้ช่วยด้วยด้วย
งงอ่ะเฮ้ยมันเอาฉัน มันเอาฉันค่ะ อุ๊ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
มันหยุด โอ้ยมันตีหนู
ปะปะฮิวเลยฮิวเลยฟาวเด้อฟาวเด้อ
<laughs> แล้ว
แล้วนี่กูโดนอีกอ่ะ
ก็สุดท้ายไม่มีคนปั่นปะ
คุณหมอแค่อยากมาวิ่งป่วน มันไปแล้วคุณ
ตึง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 
โจแป้ง
going through the fortune cookie โอ้ย อุ้ยชิบหายแล้ว ตายแล้วเนี่ย อ้าว
สับ skill
สับ skill เหรอ มันจะสลับเป็นอะไรได้อะ เจอแต่หมออะ
อุ้ยไม่มีใครพกจุดนี่ฟูจิจะจุดฆ่าทุกคนเลย
ถูก โอ้ยกำลังไปหาพี่ เอ๊ะ โอ้ยพี่บี คานเข้าไม้มา คานเข้าไม้มา
ตายให้หมด
ว้าย ได้หาไม่ติด อุ้ยกลับไปแล้ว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 
ตายให้หมด ตายให้หมด
<laughs> ฮิวเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย เปิดประตูเลย เปิดประตูเลย
เปิดอยู่
อุ๊ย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 หันเปลี่ยนหันเปลี่ยนหันเปลี่ยน
รีบลง มันไปเอาหมอคนนั้นน่ะหมอจีนน่ะ
ใช่
ตาย
เดี๋ยวเราร้องเพลงญี่ปุ่นให้ฟัง
ตายแน่
<laughs> อันนั้นอะไรอ่ะ อุ๊ย มันเอาฉันค่ะ
มันไปเอา
มันเอาฉัน
อะไร เพื่อน
มันเอาฉัน
มือวิญญาณลงสไลเดอร์ไม่ได้
อุ๊ย มาแล้ว มาแล้ว
เห็นไหมคนที่สวยที่สุดกระโดดไล่
โอนิกิริ โอนิกิริ ว้า
ปีไหมล่ะโอ้ยดีไหมล่ะตาย
<laughs> ก็วิ่งติดกำแพง
โชเปียงทำไมฉันรอดออกไปกับหมอจีน
<laughs>
คนที่ตายคือ
โอ้ย คือวิ่งติดกำแพงอ่ะ เฮ้ย ฟูจิ
<laughs>
โอ้ยดูเองไม่ได้แล้ว โอ้โห คือ
ทำไมฉันรอด
คนที่ตายคือ ลิงพิการ
<laughs> ทำไมคุณทำแบบนี้กับเรา <laughs> เต้นใส่เราทำไมคะ อย่าทำเราค่ะ
มือเราเป็นคนดังปะ
เอือ เดสมอเร่ อุ๊ย นี่ไงเขาเต้นให้ฉัน ทำไมเขาไม่ให้ฉันยืนร้องเพลง เขาจะก็มาเต้น คืออยากเต้นก็ให้เราร้องเพลงค่ะ จริง